ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้
คุณเชษฐา คุณนงวดี คุณเชษฐาคะ คุณเชษฐาคะ คุณนงวดี คุณนงคะ ฟื้นสิคะ
ขอบคุณนะครับหมอ
เชิญค่ะคุณหมอ
เจ้าคุณไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อีฉันไม่เคยโกรธ อีฉันไม่เคยเกลียดเจ้าคุณ ชีวิตทั้งชีวิตของอีฉันเป็นของเจ้าคุณค่ะ อีฉันเป็นทาสเจ้าคุณ
แม่อ่อน แม่อ่อน แม่อ่อน
น้องอนง เข้ามาอยู่กับคุณหนึ่งดีกว่าค่ะมา นี่ ไม่เป็นไรแน่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ คือว่า เพราะคุณชวดใช่ไหม
ค่ะพี่โหน่น่าจะใช่ค่ะ
พี่ว่ามันน่ากลัวนะ แล้วน้องอนงอ่ะ จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอ
คิดไม่ออกค่ะ พี่หนูคิดว่าเราควรจะเลิกเหรอคะ คุณเชษฐาลงทุนไปมาก ยังไม่ได้ทุนคืนเลย
แต่ถ้าหากว่าคุณหนึ่งรู้ว่า มันทำให้น้องอนงอยู่ในอันตรายแล้วก็ คุณหนึ่งไม่ทำต่อหรอกค่ะเพราะคุณหนึ่งอ่ะ ห่วงคุณมาก
ดิฉันเป็นห่วงคุณเชษฐามากกว่า เพราะคุณชวดต้องการตัวคุณเชษฐา ดิฉันไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงก็เป็นหลานท่าน
น้องอนงคะ คุณหนึ่งของพี่โหนอ่ะ เป็นคนดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แม่อ่อน
คุณเชษฐาคะ นี่อนงวดีนะคะ รู้สึกตัวหรือยังคะ
ผมภาวนา ว่าถ้าเกิดตื่นขึ้นมา ขอให้เห็นหน้าคุณ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมคะ
คุณอนงวดี ผมว่านี่มันชักน่ากลัวเกินไป สำหรับคุณแล้วนะ
ดิฉันเป็นห่วงคุณมากกว่า
ผมไม่รู้ว่า คุณประยง จะทำอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่า ผมต้องปิดที่นี่ ผมจะปิดที่นี่ ต้องปิดตายที่นี่
ยายซอยบอกว่า มีวิธีเชิญคุณชวดไปไว้ที่อื่น
ไม่ต้องหรอก ปล่อยไว้ ให้คุณชวดคุณอยู่ที่นี่ไป
แต่คุณเชษฐาลงทุนไปมากนะคะ ยังไม่ได้ทุนคืนเลย
ได้สิ ผมได้มากกว่า ที่ลงทุนไปเยอะมาก เพราะผมได้คุณ คุณมีค่ามากกว่าสิ่งใดทั้งหมด มากกว่าตึกนี้ มากกว่าบ้านหลังนี้ ผมยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ได้คุณ ผมต้องชดใช้ ให้กับคุณ
เจ้าคุณคะ
กระผมจะกลับเรือนครับ
นอนที่นี่สักคืนไม่ได้หรอคะ
แม่ออนท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่ กระผมเป็นห่วงครับ
แม่ออนเนี่ยมีคนดูแล แต่อีฉันไม่มีใคร เจ้าคุณพ่อก็ไม่ค่อยดี คุณแม่ก็ไม่ค่อยพูดด้วย พี่ปานก็ออกเรือนไปแล้ว พี่ปั้นก็อยู่กันคนละปีก อีฉันมีสามี จะให้เหมือนไม่มีหรือคะ
คุณประยงครับ กระผมก็เป็นสามีของคุณประยง ไม่ได้เป็นอย่างอื่นนี่เลยครับ
คุณแม่จะไปค้างกี่คืนคะ
น่าจะแค่คืนเดียวอะจ้ะแม่จะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล
ฝากเยี่ยมด้วยนะคะ
ได้จ้ะ แม่ว่าจะไปหาแม่ครัวด้วยจะให้คุณหนูมาทำครัวได้ยังไง
ค่ะคุณแม่
นี่ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ แม่หวังว่า คุณชั่วจะไม่มาทำอะไรหนู
ยังไงหนูก็เป็นหลานเขาค่ะ เขามุ่งหวังแต่คุณเชษฐาคนเดียว
แม่ว่าจะไปหาย่าสร้อยด้วยอะจ้ะ ไปบอกท่านว่าแม่มาอยู่กับหนูที่นี่ งั้นแม่ไปก่อนนะ
ค่ะ
ยายหนูนี่เราไม่ได้กอดกันนานแค่ไหนเนี่ย นี่ ยิ้มบ้างสิจ๊ะ แม่รู้ว่าหนูเป็นคนเข้มแข็ง แต่ก็อย่าเคร่งเครียดจนเกินไปนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
แม่ไปนะ
คุณท่านคนใหญ่ให้แม่ มึงชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องเรียกก็ได้ชื่อเชอน่ะ
งั้นก็ทำเลย
เดี๋ยวก่อน พวกเองบุกมาเรือนข้าไม่บอกเรา90ผู้ดีเมืองกรุงมันเป็นอย่างนี้เองเว้ย
พี่เกดอย่าจ้ะ พี่ทิ้งจ๋า คุณท่านได้ไม่ทำอะไรจ๊ะ
คุณท่านคนใหญ่ ให้มากล่อมท้องในอ่อนเจ้าค่ะ
กล่อมท้อง กล่อมทำไมวะ เด็กอยู่ในท้องยังไม่โตทำไมต้องกล่อม
อีบ้านนอกคอกนา หามีฟาร์มรู้ไหม บ้านมึงเนี่ย ก็คงจะออกลูกเป็นงัวเป็นฝ่ายนะสิ พอถึงเวลาลูกก็คงจะออกมาแผล ที่เนี่ยเมืองกรุงเว้ยเขาต้องกล่อมท้องกันก่อน
เอามึงก็บอกกูสิวะว่ามันกล่อมกันยังไง
มึงก็บอกไปสิว่ากล่อมยังไง
ก็เอามือคึงๆ มดลูกจะได้เข้าที่
เข้าที่ไหน
กล่อมให้มันมาอยู่ตรงกลางท้องจะได้พอดีกับทางที่ลูกออก จะได้คลอดง่ายๆ ไม่อย่างนั้นน่ะท้องสาวอย่างเงี้ย3 วัน 7 วันน่ะไม่ออกก็มี
วิธีบ้าอะไรวะกูไม่เคยได้ยินประหลาดแท้
ลองดูก็ได้จ้ะ คุณท่านอุตส่าห์เป็นห่วง
แต่พี่ว่าอย่าเลยนะคะคุณออนพี่ว่า
เธอหน้าพี่เกด ลองดูจ้ะ
มึงจะเบียดกูทำไมเนี่ย กูก็อยากไปเหมือนกัน อุ้ยอีนี่ไปเลยไปมึงออกข้างนอกเลยไปไปไปไม่ทีเลย
เฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ สบายไหม เห็นไหมล่ะ ว่าแล้ว งั้นแรงอีกนิดนะเจ้าคะ
โอ้ยไม่ต้องแล้วป้าแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ออกไปข้างนอกเลยไป
ไอ้อีป้านี่พูดจาดูตาม้าตาเรือหน่อยสิวะ
พี่เกด
เองจะรู้อะไร ได้แต่พูด
พี่เกดจ๋า ออกไปข้างนอกก่อนจ้ะ
ไม่ไปเจ้าค่ะ
นี่เสาสีหน้าตบจริงๆนะไอ้เกด
ตบกับกูไหมอีทิ้ง
เอาสิมามึงมาตบกูเลยมา
พี่เกด ออกไปข้างนอกก่อนจ้ะ นะจ๊ะพี่เกด
ก็ได้เจ้าค่ะ อีบัว มึงห้ามหลับนะ คอยดูคุณออนไว้ มึงมองอะไรอีย้อย
กล่อมท้องมันก็ต้องกล่อมแรงๆนะถูกแล้ว
กูไม่เชื่อ กูไม่มีวันเชื่ออีนางผู้ดีจากเมืองกรุงนั่นหรอก อีนั่นน่ะมันใจบาปหยาบช้า มองกูทำไม สายตามึงอีย้อย นี่มึงขายตัวให้เขาแล้วใช่ไหม
ฉันไม่รู้เรื่อง
อีนี่นี่กูถามมึงขายตัวให้เขาแล้วใช่ไหม
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่องอะ
มึงกล้าพูดจริงกับกูเหรอมึงโกหกกูใช่ไหมบอกมา
ไม่รู้เรื่องจริงๆนะพี่เกด
โอ๊ย หยุดพวกเองหยุดหยุดกันให้หมดไม่ต้องกองต้องกล่อมแล้วท้องเนี่ยไปไปออกกันไปให้หมด
อะไรวะ
พวกเองกูรู้นะพวกมึงคิดจะทำอะไร
ทำอะไร
อีพวกหยาบช้าใจคอทมิฬหินชาติ ออกกันไปให้หมดออกไป
พี่เกดเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะจ๊ะ
คุณออนคุณออนจะรอให้มันทำหรือเจ้าคะ อีย้อยมันสารภาพกับกูหมดละ มึงจะว่ายังไงกัน กลับกันไปได้หรือยัง ไป ออกไปจากเรือนกู อีบัวมึงตามออกไป จ้ะ กูบอกให้ออกไปไงอีพวกนี้ออกไปไป
ไปสิ
มึงด้วยออกไป อีพวกเลว
พี่เกดอย่าหาความเขาเลย
คุณออนเจ้าคะ ต่อไปนี้เนี่ย พี่จะไม่ห่างคุณออนเลยจนกว่าจะคลอด อีพวกนี้มันเลวมากนะเจ้าคะใจคอมันคิดจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกเลยเจ้าค่ะ
พี่เกดเขาไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นหรอกจ้ะ ฉันสิ ที่มาทีหลัง เขารักกันก่อน เขามาก่อน ถึงจะเป็นเมียหรือไม่ใช่เมีย เขาก็มาก่อน
มึงปากสว่างเรื่องอีย้อย
พี่ทิ้งฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะพี่ ฉันสาบานก็ได้อะ
อีแก่ มึงซ้อมค้างกูหรือ พี่อยากจะกลับไปตบมึงตายซะเลย ถ้าเจ้าคุณรู้จะทำยังไงวะเนี่ยกู
เขาก็แค่ซ้อมค้างนะเว้ย ยังไม่ได้ทำผิดยังไม่ได้รับสารภาพ ว่าแต่ถึงงานจะไม่สำเร็จแต่ก็ถือว่าทำนะเว้ยอีทิ้งจ่ายอัดเข้ามาดีๆค่าจ้าง
โอ้ยอีแก่มึงนี่งกเหลือเกินนะ
เอามีใครบ้างไม่งกวะ แต่คนอย่างข้าไม่ได้งกกินบ้านกินเมืองอย่างคนอื่นนะเว้ย
มึงเอาไปเลยพูดมากเหลือเกินรีบไปเลยไป
เอ็งรู้ไหมว่าใครไม่งก
อะไรของมึงวะ
ก็อีเกตไง
คุณอนงวดี ทำอะไรกันอยู่คะ
คุณเกศลดาคะเป็นอะไรหรือเปล่า
น่ารำคาญ
อ้าว
คือฉันไม่ได้หมายถึงคุณสองคนนะคะช่วงนี้ ชอบเห็นภาพอะไรก็ไม่รู้ซ้ำไปซ้ำมาน่ารำคาญ เอาเป็นว่าฉันตั้งใจจะมาถามคุณสองคนว่าไม่คิดจะตามหาคุณหนึ่งกันเลยเหรอคะ ไม่กังวลใจกันเลยเหรอคะ
ตามแล้วค่ะให้คนไปตาม
ไม่พบ ก็เลยเลิกตาม
เลิกแล้วค่ะ
เลิกได้ยังไงคะ ตามหาคนที่มันเลิกกันได้ด้วยเหรอคะคุณสโหน
ไม่เลิกแต่ก็ต้องเลิก
คุณพูดอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจ คนหายทั้งคน ทำตัวเป็นทองไม่ดูร้อน คุณเป็นลูกจ้างเขานะคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือคุณเชษฐากลับมาแล้วค่ะ
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วทำไมไม่บอกล่ะคะพูดจาย้อนไปย้อนมา คุณเองก็เหมือนกันเจตนาทำให้ฉันเข้าใจผิด
แล้วเข้าใจถูกหรือยังล่ะคะ
คุณสโหนคะ เหมาะสมแล้วเหรอคะที่พูดอย่างนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่เจ้านายคุณกำลังจะแต่งงานด้วยนะคะ
เอ๊ะ ไม่ได้ยินว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็ได้ยินซะนะคะ
น้องอนงจริงหรือเปล่า
จริงมั้งค่ะ
ไม่ ต้องโทรหาคุณนัทโทรศัพท์อยู่ในครัว ขอยืมก่อนขอยืมก่อน
ค่ะ
หนึ่ง
อ่ะเกด
หายไปไหนมาคะเกดเป็นห่วงแทบแย่นึกว่าอีผีบ้านั่นเอาหนึ่งไปอีกแล้วอะ
ขอบคุณนะครับ
จะขอบคุณเกดทำไมคะ เกดรักของเกดนี่
ขอโทษค่ะ
คุณหนึ่งคะ เห็นคุณนัทไหมคะ
ไม่เห็นครับ ทำไมล่ะครับนัดไปไหน
ไปไหนก็ไม่ทราบค่ะตามหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ด้วยค่ะ